ออสการ์กำลังอยู่ในขบวน
อย่าไปมองเขาที่โอ้ยอายเขา
ในขบวนพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะครับผม
แถวตรง
กำลัง
ตรง
ตาย
มองกล้องเข้าเลยนะอย่ากึ่งกลาง
แล้วมูวี่ไปไหนแล้วเนี่ย Where is movie อยู่ในขบวนแห่ที่มอมจรนะครับผม มีงานบวชนะครับผม
เอาเลยหนึ่งกล้อง โอเคผ่าน
เดิน
เดินเป็นระเบียบลูกเขาถ่ายวิดีโออยู่ไป
เดินเป็นระเบียบ
กล้องบ้างเปลี่ยนบ้างลูก
เดินให้เป็นแถว ใครมีเส้นเดินตามเส้น
อย่าดูอย่างอื่นสิลูก
อุ้ยไปไหนอะหาไม่เจออ๋อเห็นละเห็นการ์ตูนละ
เวลาเดินให้มองทาง
เห็นการ์ตูนละ
เวลาเดินให้มองทาง
อุ้ยใครเรียก
เหมือนตอนเดินมาเลย
ผู้หญิงจะไว้ก็ อะไรไม่มองเลยเนี่ยให้เปลี่ยนคนขึ้นเลย แล้วมันเป็นแนวเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนคนนำเลย
มองทาง มองถนนลูกต้องบอกว่ามองถนน
มองที่เส้นผู้ชายเดินเส้นเหลือง ผู้หญิงเดินเส้นขาว
จะเห็นไหมเห็นเส้นเหลืองไหม
เดินเส้นขาวผู้ชายเดินเส้นเหลือง
ให้เดินตรงๆเส้นเหลือง เดินเร็วอีกนิดนึงครับ
อ๋อเห็นไหมวิดีโอกำลังถ่ายทำอยู่
อย่าเหยียบเท้ากันสิคะข้างหลังอ่ะ
อย่ากระโดดสิครับอย่ากระโดดอย่ากระโดด เดินตามเส้นก็เดินตามเส้น เดินตามเส้น
เดินตรงไปเส้นเหลืองค่ะ
<laughs>
ลงกลวยหน่อยลงกลวยหน่อย ลงกลวยหน่อย ลงกลวยมาทางนี้
แม่ระวังพื้นด้วยนะระวังพื้นมันไปรูนะ
ลงไปลงไปห้ามเลี้ยว
โมเว่
เท่ากันนะเท่ากันแถวหน้าขบวนแตกแล้ว แถวหน้าขบวนเป็นตรงแล้ว ใช่ใช่ใช่นั่น
เดี๋ยวแถวสองตรงแถวสองตรงลูก แถวสองตรงไหนเนี่ย
กลับมา
ครับเดี๋ยวจะถึงแล้วลูก
ไม่ต้องมาอ้อน
ต้องมาอ้อนเพื่อนค่ะ ก็ นึกถึงหิมะลูกที่แม่ไม่ได้หิมะมาน่ะ
อย่าไปชวนคุยอย่าไปชวนคุยเห็นไหมแตกแล้วแม่
ไม่ชวนคุยทำไม เห็นไหมชวนคุยเลยช้าเลย
เดินเร็วเดินเร็ว
แม่ไปชวนคุยอ่ะ
อุ้ย
เขาไวอยู่แล้วแม่ชวนคุยปุ๊บไปเลย มานี่เลยมานี่เลย โอ้ยแม่ให้ไม่ครบ ชีวิตไม่พ้นนะให้ไม่ครบชีวิตไม่พ้น
ตลกกับพระอาจารย์
ให้ต้องให้ครบ100เลย
เดียวแล้ว ไอ้นะเก่งที่สุดแสดงพลังไม่ออกมาข้างหน้าเลย โอ้ย เฮ้ยหนึ่งนาที
เสมิปะเนี่ยเสมิปเปล่า ใช่เปล่าใช่เปล่า อย่าให้ดังอย่าให้ดัง เด็กเสมิปอย่าให้ดังค่ะ
ใครไปกันไป รอเขาหน่อยรอเขาหน่อย
นานไปเปล่าป้าถ่ายคลิปอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวก็โหลดงาน
อันนี้นานได้
ไม่ไปนู่นแล้วนะ อุ้ย อุ้ยดูกระเป๋าน้องด้วยนะ แม่จะไปเอารถกัน น้องด้วย
ของข้างบนแอร์เย็นเนี่ย
ไม่รู้ไม่เห็นเปิด สามลูกว่ะ